ให้เล่ที่ว่าต้องปิดสกอตเทปตรงไหนมั่งนะคะแต่นี่เป็นจริงๆแล้วมันเป็นลังซ่องชั้นของครูนะชั้นล่างมันจะสั้นแบบเนี้ยค่ะของครูมันจะสั้นไป เพราะว่าครูทำเพื่อให้มันขยายพันธุ์ได้เร็ว แต่ถ้าลังชั้นเดียวก็จะยาวประมาณไม่เกินสามสิบเซนแต่ปกติตามที่ครูส่งรูปไปให้แต่ว่าที่จะต้องพันสกอตเทปก็คือเนี่ยค่ะเอาสกอตเทปมาพันเซดานอันนี้เลยค่ะ พันในรอบเลยค่ะพันไปจนถึงพลาสติกเลยพลาสติกที่เราปิดสมมติว่าพลาสติกเลื่อมาตรงนี้ก็ปิดครอบพลาสติกมาด้วยเลย ปิดได้เรียบร้อยค่ะอันนี้พันไว้ตอน คืนนี้เลยก็ได้ค่ะพันตั้งไว้พอคิดว่าครูคงไปวันเสาร์อะค่ะ แล้วถึงกาพอคืนวันศุกร์คอยมาปิดทางเข้าออกตรงนี้ นะคะมาปิดทางเข้าออกตรงนี้ทีนี้วันนี้ที่จะทำมันคืนนี้อะค่ะปิดครอบแต่ละลังที่คิดว่ามันมันสมบูรณ์ดีนะ อ่ามันสมบูรณ์ดีถึงกาปิดเลย ถ้าเกิดว่ามันมืดเล่ไม่เห็นข้างในตามจริงต้องเปลี่ยนพลาสติกให้ครูกันนะ แต่ว่าไม่พือหรอกค่ะรอบนี้ก็เอาตามที่เห็นก่อนได้ ถึงถ้าปกติจะต้องหลอกพลาสติกนี้ออกแล้วถึงกับเปลี่ยนพลาสติกเผื่อให้ไซครูจะได้เห็นชัดแต่รอบนี้ไม่พือค่ะเอาเป็นว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอาเป็นติดสกอตเทปก่อนก็แล้วกันค่ะเอาสกอตเทปมาติดตั้งซี่ด้านนะคะ เอ่อทำเซตเลยกี่ลังที่คิดว่าสมบูรณ์นั่นนะในสายตาที่คิดว่าสมบูรณ์ดีแล้วอะค่ะถึงกาพอคืนวันศุกร์คอยมาปิดทางเข้าออกตรงนี้เป็นทางเข้าออกเขานะใช้สกอตเทปนี่แหละค่ะปิดไว้เลย อ่าถ้าวันนี้คืนนี้ที่ทำก็คือปิดสกอตเทปรอบทั้งสี่ด้านแล้วก็ตอนเช้าคอยมาเล่ว่าไอ้ที่ปิดสกอตเทปรอบสี่ด้านแล้ว เหลือทางเข้าออกกี่ทาง ให้ปิดทางอื่นให้หมด นะคะยกเว้นทางเข้าออกทางเดียวไว้ให้เขา นะคะอันที่ว่าประมาณว่ามันลู่มันรัวมันน่าออกมาได้พันเนี่ยค่ะติดสกอตเทปเลยก็ได้ค่ะถ้าคิดว่ามันน่าจะออกได้พอเดี๋ยวครูเดินทางไกลเพื่อว่าพอขึ้นรถแล้วมันจะเพ่นผ่านนั่นนะ ก็ใช้เนี่ยใช้สกอตเทปปิดหรือใช้กาวโยดก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ก็ให้ปิดมาประมาณนี้ค่ะ